ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาสอนรับกล่อง skin หมัดแบบฟรีๆนะครับเพราะว่า GM นะครับได้แจกกล่อง skin หมัดแบบฟรีๆนะครับและทุกคนจะได้ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มี skin หมัดเล่นตอนนี้นะครับเนาะก็เตรียมตัวได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับจะสามารถรับ skin หมัดฟรีได้นะครับและที่สำคัญนะครับเนาะพี่จะมาสอนรับของฟรีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะสอนรับแล้วก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากได้เพชรฟรีนะครับพี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะ 5,000 คนดูเดี๋ยวพี่ทำการสุ่มคอมเมนต์แจกให้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตีเป็นเพชรนะครับก็ประมาณ500กว่าเพชรนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและกล่องตัวนี้นะครับก็มีทางด้านของ skin หมัดด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin หมัดทั้งกล่องเลยนะครับเนาะในกล่องนะครับก็มี skin หมัดทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการอัปเดตตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะทยอยรีวิวไปเทื่อละอันละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมสุ่มประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีๆนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของหมวกตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า อัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมโทเค็นแดงนะครับจะมีการอัปเดตเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะมีทางด้านของเช็ดโทเค็นแดงนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแบบฮาโลวีนนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับอาจจะเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะแต่เซิร์ฟนอกก็คือใช้แค่โทเค็นแดงนะครับในการแลกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีท่าทางตัวใหม่เยอะแยะมากมายด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามี ice wall นะครับเนาะมีซุดเท่นะครับเนาะแล้วก็มี skin ระเบิดนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามามีทั้งของฟรีมีทั้งของเติมนะครับอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราน่าจะได้เติมเอานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มีเคียวด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องศพเป็นกะโหลกด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin กระเป๋าด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าใกล้จะมาถึงนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นชุดเซตฮาโลวีนนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้ทุกคนได้เล่นได้สุ่มแล้วก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและกล่อง skin หมัดตัวนี้นะครับ GM จะแจกปลายเดือนนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามารับไม่ทันก็คือจะสละสิทธิ์ไปเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากล่อง skin หมัดตัวนี้นะครับทุกคนจะได้แน่นอน 100% นะครับแล้วก็จะได้รับแบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะจะแจกให้คนละ10กล่องนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนดวงไม่ดีก็คือสุ่มไม่ได้นะครับแต่ถ้าคนไหนดวงดีก็จะได้ถาวรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีหมัดคอบ้ามีหมัดน้ำแข็งนะครับเนาะแล้วก็มีหมัดบูย่านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะในนี้นะครับก็มีหมัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้แบบถาวรนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากเล่นแน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลังจากที่แบบว่าจะมีการอัปเดตใหญ่นี้นะครับเนาะตัวละครตัวใหม่ก็ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพร้อม skin ปืน up level ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็ ท่าทางตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ารับได้แบบ rank นะครับเนาะก็คือเมื่อเราไต่ rank ไปได้นะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะสายฟรีนะครับเตรียมรับท่าทางแบบฟรีๆแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าในเซิร์ฟ beta ตอนนี้มีนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีหรือว่าของใหม่ๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับหรือว่าเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire นะครับจะมีการอัปเดตใหม่นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูนะครับทุกคนและฤดูที่มาถึงนี้นะครับก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นฤดูหนาวนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Free Fire ของเรานะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ map นะครับเนาะที่แบบว่าปรับเปลี่ยนใหม่มีหิมะตกอะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็คืออัปเดตใหม่ครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็ของที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับรวมถึง skin มาตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่นะครับพี่ก็รวบรวมมาได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นภาพหลุดออกมานะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าอัปเดตเข้ามาเยอะแน่นอนนะครับสำหรับของใหม่ๆนะครับ skin รถก็อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin รถนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสาย skin รถนะครับเนาะแล้วก็มีกระเป๋าตัวใหม่ด้วยนะครับมีทั้งกระเป๋า rank ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีกระเป๋าอื่นเยอะแยะมากมายนะครับและใน map นะครับจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำแข็งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนที่เขาบอกเลยนะครับว่า Free Fire จะเปลี่ยนไปตามฤดูแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ทำให้สมจริงมากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นทะเลสาบน้ำแข็งนะครับเนาะแล้วก็มีหิมะตกนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือตามแบบ map ต่างๆนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของหิมะด้วยนะครับเนาะและ ice wall นะครับเนาะจะละลายช้ามากๆด้วยนะครับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมตัวไหนอยากรู้กิจกรรมตัวใหม่หรือเปล่านะครับก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแบบว่า บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวไหนจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟไทยของเรานะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับอันนี้ก็ถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ต้องการตังค์เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับถ้าอยากสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย